อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จากคลิปที่แล้วที่ผมได้แกะกล่องตัว Amazfit NEO มานะครับ สำหรับคลิปนี้ จากที่ได้ใช้งานมาประมาณเกือบเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับวันนี้จะมารีวิว การใช้งานนะครับผมแล้วก็ มาวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียในรุ่นนี้กันนะครับผม ว่ามันมีข้อดีหรือว่าข้อเสียตรงไหนบ้างนะครับผมวงเล็บ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็ควรพิจารณาอีกทีหนึ่งนะฮะ ที่ผมได้มาจะเป็น Amazfit NEO ประกันศูนย์ไทยนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับใน Shopee นะฮะก็ที่ผมได้มาจะเป็นสีส้มนะครับ <coughs> หรือในชื่อของเขาจะเป็นสีแดงนะฮะก็แบบนี้นะฮะ ก็สวยมากนะครับผม มันจะมีสามสีครับเป็นสีแดงแล้วก็สีดำ แล้วก็อีกสีจะเป็นสีเทานะครับผมออกสีขาว นะฮะก็ วันนี้เราจะมาดูนะครับผมฟังก์ชันกันนะครับผมก็ หลักๆแล้วก็จะมีสี่ปุ่มนะฮะ จะมีปุ่ม เปิดปิดเครื่องนะฮะแล้วก็จะมีปุ่ม ปุ่มจะเป็นปุ่มปิดเครื่องแล้วก็จะเป็นปุ่ม เป็นปุ่มกดนะครับผมเป็นปุ่มกด Enter นะฮะ สมมติว่าเราจะจะ เราจะจับเวลาก็กดปุ่มนี้นะฮะก็ ถ้าเป็นกดค้างมันจะปิดเครื่องนะฮะ นะครับแล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม back นะครับแล้วก็ถ้าเรากดค้างจะเป็นปุ่มเปิดไฟนะฮะ อ่าครับผมก็ สำหรับดีไซน์นะฮะก็เออขอไปครับฝั่งนี้จะเป็นปุ่มขึ้นลงนะฮะปกตินะครับ สำหรับดีไซน์นะครับผมเหมาะสำหรับผู้ชายนะครับผม ที่ ใช้งานนะฮะ ลุยๆนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของวัสดุนะครับผมผมมองว่ามันเป็น ถ้าเทียบกับราคาหรือว่ายี่ห้ออื่นๆที่ออกแบบนาฬิกาไม่รวมสมาร์ทวอทช์นะครับเป็นออกแบบนาฬิกาทรงนี้นะครับผม นาฬิกาดิจิตอลนะฮะก็ ถือว่า คุณสมบัติ คุณภาพของตัวเครื่องดีมากนะฮะก็ ดูไม่ได้ดูก้องแก๊งนะครับผมดูพรีเมียมนะครับดูเหมือนนาฬิกา สองสามพัน นะฮะก็ น้ำหนักเบามากนะฮะผม ใส่แล้วมันไม่ได้รู้สึกว่าใส่นาฬิกา ปกตินะครับผมก็เหมือนใส่นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่มีน้ำหนักเบานะครับผมก็คล้ายๆกับ Amazfit Bip นะฮะประมาณนั้นนะฮะ เรามาพูดคุยในในส่วนของข้อดีนะครับผม ก็อย่างแรกที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับก็เป็นรูปทรงที่มันดูเหมือนนาฬิกาจริงๆนะครับผมนาฬิกาทั่วไปแต่ว่าแอบแฝงด้วยอัจฉริยะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแจ้งเตือน การวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับผมที่มันเพิ่มจากนาฬิกาทั่วไปที่ทำไม่ได้นะฮะแล้วก็การวัด ก้าวเดินนะฮะก็นะครับผมที่มัน เพิ่มขึ้นมาจากนาฬิกาทั่วไปนะครับผม ข้อสองนะครับผม ข้อดีนะครับผม มันแจ้งเตือนเร็วมากนะครับผมผมเทียบกับ Apple Watch หรือว่าในค่ายเดียวกันของแกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Amazfit Verge แล้วก็ Amazfit Bip ที่ผมมีอยู่อันนี้มันแจ้งเตือนเร็วมากนะครับผม เกือบจะเท่ากับ อาของแอป ในโทรศัพท์เลยนะครับผมแจ้งเตือนเร็วมากนะครับผมอันนี้ถือว่าดีมากนะครับผม ผมเชื่อมต่อมา สองสาม เครื่องไม่ว่าจะเป็น Huawei Apple นะครับอันนี้มันเร็วสุดอาประมาณ หนึ่งวินะฮะ ก็เกือบเกือบหนึ่งวินาทีครับที่มันเร็วมากนะครับผม เวลาแจ้งเตือนมันจะมีเสียง มีเสียงด้วยนะครับผมเสียงตืดขึ้นมานะครับผม ก็ข้อสามนะครับผมจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ที่มันอึดมากนะครับผมอันนี้ใช้มาประมาณเกือบหนึ่งสัปหนึ่งสัปดาห์นะครับผมก็เหลืออีกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เฉลี่ยหนึ่ง อ่าประมาณห้าวันนะครับที่ผมได้มานะฮะก็ ห้าวันก็เก้าสิบนะครับผมก็ลองคำนวณดูครับว่าต่อเดือนตกประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะผมได้มาประมาณกี่วันนะครับผมนี่คือผมเชื่อมต่อ ไม่ได้ตลอดนะครับผมก็ บางวันแต่ว่ามันเชื่อมต่อ เร็วนะครับผม ก็นะครับลองไปดูนะครับผม อันที่สามคือในส่วนของมัน มันทำงานไม่ได้เยอะเลยครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ที่มันอึดแล้วก็ข้อดีอย่างจะเป็นในส่วนของ การชาร์จที่มันเข้าชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็วมากนะครับผม ไม่ถึง สามสิบนาทีด้วยซ้ำนะ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างนึงจะเป็นในส่วนของจอที่มันสว่างนะครับผมเป็นจอดิจิตอลทั่วไปนะฮะก็มันสว่างมากนะฮะ นะครับแล้วก็มี อีกอย่างนึงจะเป็นในส่วนของที่มันข้อดีคือมันแจ้งเตือน อัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็วัดจำนวนก้าวนะครับแล้วก็มีสภาพอากาศแล้วก็มี location มี เหมือนนาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะครับผมอันนี้จะเป็นชื่ออีกอย่างหนึ่งที่มัน เรียกว่าอ่า เรียกว่าอะไร smart fitness นะฮะผมประมาณนั้นนะครับ คือนาฬิกาออกกำลังออกกำลังกายนะฮะ นะครับที่มีนะครับมีเผาผลาญแคลอรี่นะฮะแล้วก็มี สภาพอากาศนะครับผมแล้วก็มีอันนี้เป็นห้ามรบกวน มีจากเวลามี นาฬิกาปลุกนะฮะแล้วก็มี พี เอ แอล นะครับผมอันนี้ พี เอ ไอ นะครับอันนี้ total ศูนย์ยังไม่ได้ใช้งานนะฮะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับนี่คือในแอปของของ ในแอปของ Amazfit NEO นะครับผมมันสามารถที่จะตั้งค่าเวลาเปิด เปิดปิด ไฟหน้าจอได้นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับคือเวลาเราปลุกแล้วก็มันจะไฟหน้าจอมันจะสว่างมันตั้งค่าได้นะครับผมอันนี้คือผมชอบมากนะครับ เราไม่ต้องไปกด เวลาเปิดอ่าตรงนี้นะฮะ ในส่วนของข้อดีก็หมดไปนะครับผมมาส่วนในส่วนของข้อเสียนะครับผมข้อหนึ่งนะครับผมอย่างแรกนะครับผม เอาเป็นว่าข้อดีหรือข้อเสียนั้นนั้นไม่แน่ไม่แน่ใจแต่สำหรับผมผมคิดว่ามันเป็นข้อเสีย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะคือไม่มีเมนูภาษาไทยนะครับผมก็ ถึงแม้ว่ามันฟังก์ชันมันมีไม่เยอะนะครับผมไม่ได้ลำบากนะแต่ว่า ก็ถ้ามีภาษาไทยก็ดีนะครับผม สองเนี่ยเป็นในส่วนของปุ่มกดนะครับผมใช้งานยากนิดนึงนะครับ เวลาเราจะกดปุ่มเปิดไฟครับผมมันกดปุ่มแล้วมันไม่ไปนะครับมันต้องกดปุ่มค้างไว้นะฮะ ถึงจะไปนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันทำทำไมนะฮะ นะครับก็เวลาเรากด ปุ่ม back นะครับแต่เวลาเรา เปิดใช้งานไฟครับมันต้องกดปุ่มค้างอันนี้ผมไม่ชอบนะครับผมก็เป็นข้อเสียสำหรับผมนะครับผมสำหรับคนอื่นก็ค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็ข้อเสียอย่างนึงจะเป็นในส่วนของเสียงนะครับผม ปุ่มกดนะครับผมมันดังมากนะครับผมมันไม่สามารถตั้งค่าระดับเสียงปุ่มกดได้นะครับผม ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้มันวัดอ่ามันเป็นมันมันปรับ เสียงปุ่มกดได้นะครับผมไม่น่าอนาคตน่าจะมีนะครับผม มันเสียงดังมากนะครับเวลาเราคนโทรเข้าโทรออกมันเสียงมันตื้อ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 ดังมากนะครับผมเวลาเรานี่ครับสังเกตเวลาเรา กดอ่ากดปุ่มนะฮะ มันดังมากนะครับผม เวลาเราทำงานมันจะรบกวนนะฮะ แล้วก็ข้อสี่อีกอย่างหนึ่งจะเป็นในส่วนของ น่าจะมี จี พี เอส เข้ามานะฮะอันนี้คือไม่มีแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดต้องมีนะครับแต่ว่า ถือว่าเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับผม กับราคาที่ได้มาถือว่าคุ้มมากนะครับผมสำหรับตัวนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่นาฬิกานี้เหมาะสำหรับคนที่ ชอบดีไซน์ที่มันคล้ายๆกับนาฬิกาทั่วไปหรืออีกอย่างหนึ่งเป็นคล้ายๆกับนาฬิกาคาซิโอนะครับผมก็ถ้าใครชอบดีไซน์ถือว่าคุ้มมากนะครับผมนาฬิการาคาที่ถูกได้คุณภาพที่ดีและก็ มีฟังก์ชันที่ต่างจากนาฬิกาทั่วไปนะครับผม อีกอย่างนึงจะเป็นในส่วนของคนที่ชอบใช้งานลุยๆไม่ต้องมา ระวังนะครับผมว่าจะกระแทกจากอะไรเพราะว่านี่มันทนแล้วก็หน้าจอมันไม่ต้องสัมผัสนะครับผมเราแค่ไปซื้อฟิล์มแล้วก็ มาใส่นะครับเพราะว่ามันเบาเวลาเราตกมันจะไม่ถลอกว่ามันเบานะฮะ แล้วก็ไม่ต้องชาร์จแบตบ่อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมที่ผมได้ทำการบ้านมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ